สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ในประเทศไทยและ ทางฝั่งสปป.ลาว และทั่วโลกแล้วครับ พบกับสายล่าอีสานใต้ ในช่วงเวลาเช้าๆบรรยากาศดีๆครับวันนี้วิวสวย วันนี้สายล่าออกมา นอกพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับ สองซุปตาครับสองซุปตา โคจรมาเจอกัน ของ MV ของ บอสโจยมนินทร์ครับผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนก็ คงได้ดูอยู่ในช่องหลักนั้นนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ สุดยอด ดีครับ เป็น บรรยากาศถ่าย MV เมื่อ เอ็มมี่ แม็กซิม ได้ มีโอกาสมาร่วมงานกับ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยศูนย์หน้าตัวเป้าก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง งานนี้สนุกสนานกัน ทั้งงานนะครับทั้ง ตลอดระยะเวลาที่ถ่ายทำ ก็ถ่ายทำ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแถวแถวโดมนะครับไม่ไกลจากโดมเท่าไหร่ครับสนามกีฬากลางบ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ก็ เป็นสถานที่ปิดเปิดของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นสนามกีฬากลางกว้าง พื้นที่นี่จุคนได้เป็นแสน ช่วงระหว่างการถ่ายทำนี่ก่อนการถ่ายทำ MV ก็ได้วางสคริปต์ครับบอสโจได้วางสคริปต์ บรรดา ศิลปินที่เข้าร่วมแสดงใน MV ก็ ตลก ชุดทีมงานตลก แล้วก็ศิลปิน ได้การพากันแต่งหน้าแต่งตานะครับคือว่าเพลงนี้เป็นเพลงมาในเทรนในแนว อินดี้แล้วก็ ลูกทุ่งบ้านๆลูกทุ่งอีสาน เป็นเพลง ซิงเกิลใหม่ของบอสโจ ฮักสาวคาวแม่ก็เป็นเพลงที่ ฟังแล้วก็ สนุก ช่วงการถ่ายทำนี่จะ ไอ้นี่นะครับ จะไม่มีเสียงเพลงครับมีเสียงไตเติ้ล หน่อยๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้กฎของ YouTube คือเป็นลิขสิทธิ์หมดนะครับเพลงที่ ออกมาหมด ถึงจะเป็นเพลงอยู่ในค่ายของตัวเอง ก็ติดนะครับ อันนี้เป็นกฎของ YouTube นี่แหละครับเป็นข้อหลักที่ทำไม สายล่า ไม่ประกอบคลิป เป็นคลิปวิดีโอขึ้นมา อันนี้ก็ผิด สายล่าไม่ทำครับเพราะว่าสายล่ายังเป็นช่องเล็กๆอยู่ ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมานี่เขาระงับช่องนี่หมดหนทาง ทำมาหากินเลยครับ สู้บรรยายแล้วก็เอาภาพมาใส่เอาภาพมาแปะอยู่ ในช่องเราไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ถือว่าเรา เหมือนเราประชาสัมพันธ์ อันนี้ไม่เป็นไร ถ้าเราไปดูดคลิปเข้ามาเอามาประกอบด้วย อันตรายครับ หลายๆช่องเขาทำแต่นั้นเขา เป็นช่องที่แข็งแรงแล้วเขามีหลังบ้านเขามี หนึ่งแพลตฟอร์มนี่เขาจะทำเขาจะเปิดหลาย ช่อง แต่ของสายล่ามีช่องเดียวก็ต้องรักษาเอาไว้ตรงนี้ ก็บรรยากาศ การถ่ายทำสนุกสนานครับ ศิลปินมากมายเลยครับ ไดเวอร์สเตอร์ลูด พระเยแหลม แล้วก็ใครดาวหวันตันครึ่ง แล้วก็ตลกใหม่นะครับพ่อหลอด <coughs> เป็นตลกที่มากด้วยความสามารถเป็นทั้ง โฆษก บนเวทีได้นะครับพ่อหลอดเป็นตลกมาใหม่ปีนี้ แล้วก็ที่เข้าอยู่ใน ร่วมเล่น MV ก็มี ครูหมอนอิง น้องลำเพลิน แล้วก็เสียนนท์ แล้วก็เยไลการใช้วิไลศิลป์นะครับ ถ่ายทำกันสนุกสนาน วันนี้ทีมงานของ น้ำเพชรสตูดิโอนะครับ เป็น ทีมงานคู่บุญและบารมีของบอสโจเขา เวลาบอสโจถ่ายทำก็จะเรียกใช้ ทีมน้ำเพชรสตูดิโอเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ สนุกสนานกันเอาไว้รอฟัง เขาจะมีเทป teaser นะครับเขาจะปล่อยออกมาโปรโมทก่อนนิดๆหน่อยๆครับตอนนั้นต้องรอให้ ต้นสังกัดเขาเป็นคนปล่อย คอยฟังกันครับมันเป็น teaser ครับเป็น teaser เทป วัน ออกอากาศจริงก็วันที่18กันยานะครับเวลา9 โมงเช้านะครับ ได้ชมได้ฟังกันทั่วโลก เลข9เป็นเลขมงคลของบอสโจนะครับวันที่18 9 โมงเช้า ก็เตรียมตัวเตรียม รับฟังได้เพลงนี้ถือว่า สุดยอดอีกเพลงหนึ่งนะครับ แต่ล่ามีโอกาสได้ฟัง เป็น teaser อยู่ในอัน หลังบ้านของสาวน้อยแต่ฟังไม่ได้เยอะ ก็คงได้ยินเหมือนกับพี่ๆน้องๆที่ได้ยินกันนะครับ ครับ ถ่ายทำ MV เสร็จเมื่อคืน น้องอุ๋งอิ๋งก็ เตรียมตัวเข้ากรุงเทพ แม่หน่อยพ่อเอก ครูหมอนอิงแล้วก็น้องแอนจี้ ก็ บรรยากาศการ ส่ง อีหล่าน้อยเราเข้ากรุงเทพก็มีพี่เอมมี่แม็กซิม แล้วก็บรรดาศิลปินแล้วก็ยูทูบเบอร์ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาช่วยกันส่งน้องขึ้นรถ น้องเอมมี่มาส่งอุ๋งอิงขึ้นรถเสร็จปุ๊บ เอมมี่ก็จะกลับตาม น่าจะไปพร้อมๆกับพวกเสี่ยนนท์พวกบอสเนี่ยครับจะเดินทาง แต่โปรแกรม ที่จะเล่น อยู่ที่กรุงเทพ ในวันนี้สายล่ายังไม่รู้ครับลืม โปรแกรม ครับ ก็ เช้าวันนี้สายล่าก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำดังมา พูดคุยกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆของสายล่าก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ครับตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ก็ ด้วยความห่วงใยจากสายล่านะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า ไปทำงานก็ พกร่มไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยู่กทม หรือ คนต่างจังหวัด ส่วนพี่น้องฝั่งสปป.ลาวก็เช่นเดียวกันนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ด้วยความ รักและเป็นห่วงจากสายล่าอีสานใต้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายล่าและกดแชร์ เพื่อเปิด โลกกว้างให้สายล่าอีสานใต้ได้มีผู้เข้ามาชม เยอะๆนะครับ สิ่งที่สำคัญ โฆษณา อย่าไปกดข้ามครับ เพราะอันนี้จะเป็น จุดมุ่งหมายหลักของสายล่าครับ เป็นรางวัลน้ำใจสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าที่ให้มา โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจบกันไป สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีและสบายดีเด้อ